กราบนมัสการค่ะ
ครับ อ่า ชื่อธีรวัฒน์นกพึ่ง ฉายาญาณวุฒโกครับ ผู้มีญาณและเจริญครับ
สาธุแล้วเป็นต่างเป็นจริงอย่างฉายาไหมคะ
จริงครับ
ค่ะ อยากทราบว่าท่านอายุเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบสอง ปีครับ
โอ้ยสาธุเป็นบุญมากเลยเป็นการบวชครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครับ ครั้งแรกครับ
อ๋อ วันแรกที่เขียนใบสมัครในการบวชเนี่ย มีแรงบันดาลใจอะไร
อ่า เราผิดหวังกับโครงการที่แล้วครับ เราโครงการที่แล้วมีให้ผมลงชื่อ แต่ทีนี้โดนปัดตกไป ผมก็เลยไม่มี ตอนแรกไม่มีกระจิตกระใจที่จะบวชแล้ว
อืม
แต่ทีนี้โยมแฟนเขาอยากให้ผมบวช ผมก็เลยลงอีกรอบนึง
อืม อืม
ก็เลยได้ครับ
ได้ใช่ไหมคะครั้งแรกนี่คือรุ่นที่สิบเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ เป็นคนละโครงการกันครับ
อ๋อ ไม่ใช่โครงการเราใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
ไม่ใช่โครงการของวัดพระรามเก้าใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นโครงการอื่น
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ท่านก็ได้บวชสมใจแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ
ครับ
ค่ะ ท่านได้อะไรจากการบวชครั้งนี้
อืม ได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างเลยครับที่รู้สึกว่าสงบมาก
อืม
อะไรเงียบมาก
อืม
ผมชอบมากเลยครับ
อืม แล้วประทับใจอะไรในธรรมสถานเราบ้าง
ธรรมสถานใช่ไหมครับ ชอบได้เจอผู้คนหลาย ๆ อาชีพได้มาพูดคุยกันครับ
อืม
แล้วก็ได้เจอญาติโยมที่คอยมาจิตศรัทธามาคอยช่วยครับ น่ารักดีครับ
ยินดีค่ะ แล้วไปธุดงค์ครั้งนี้ได้อะไรกลับมาไหมคะ
ธุดงค์ครั้งนี้ได้อะไรกลับมาไหมครับ อ่า ผมว่าผมได้ความนิ่งขึ้นเยอะครับ เพราะว่าผมทำงานเกี่ยวกับราชการอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ซึ่งต้องมีสติตลอดเวลา
อืม
ผมเป็นพลขับ
อืม อืม
ของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
อ๋อ อ๋อ สิบรูปนี้มาด้วยกันหมดเลยค่ะ
ใช่ครับ แต่ค่าต่างหน่วยกันมาครับ
ต่างหน่วยงาน
ครับซึ่งผมเด็กสุดแล้วครับ
อ๋อ
อ่า
ดีใจนะคะที่ท่านได้ได้เข้ามาบวชในโครงการนี้ แล้วก็เป็นการบวชครั้งแรกด้วย
ครั้งแรกครับ
นะคะ
ครับ
วันนี้ได้ไปโปรดญาติโยมที่บ้านไหมคะ
ไม่ได้ครับก็ไม่อยากรบกวนญาติโยมครับ
ไม่ได้
เพราะว่าเขาทำงานกันครับ
อ๋อ ค่ะ
และเป็นอาคารตึกด้วยก็เลยเกรงใจครับ ก็เลยอยู่นี่ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ กราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
ครับ